สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูฟ้าหลังฝนกันนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับ ก็เลยทำให้เช้านี้นะครับหมอกเต็มเลยนะครับ มีหมอกขึ้นเต็มเลย จริงๆด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นโรงงานอาหารสัตว์นะครับ ซึ่งอ่าณตอนนี้หมอกบังหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่าเมื่อสักครู่ผมขับรถมานะครับ ระยะการมองเห็นก็อยู่ราวสัก ห้าถึงสิบ เมตรนะครับ ต้องเปิดไฟมานะครับ เปิดทั้งไฟหน้าทั้งไฟตัดหมอกมานะครับ ซึ่งก็มีบางคันก็ไม่เปิดนะครับก็ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูพื้นที่บริเวณสวนนะครับ รวมทั้ง ชมความสวยงามของหมอกบริเวณนี้กันนะครับ นี่จะเป็นพื้นที่บริเวณสวนนะครับ ที่มีทั้ง ไม้ป่ามีกล้วยแล้วก็มีพวกไม้ผลนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกกล้วยเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ด้านหลังนี้เมื่อปีที่แล้วก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ปีนี้ก็ยังไม่รู้จะปลูกอะไรนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ บริเวณนี้ก็ น้ำชะล้างจนเป็นร่องนะครับ นี่นะครับ เวลาฝนตกหนักนะครับ จะมีน้ำมาจากพื้นที่บริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งผมก็ ขุดร่องไว้ก่อนหน้านี้ละ แต่ว่าผมได้มีการปรับพื้นที่ใหม่ก็เลยทำให้ตรงเนี้ย ตรงบริเวณเดิมตรงนี้นะครับมัน เป็นเหมือนดินขวางอยู่นะครับ แต่ เนื่องจากปริมาณน้ำที่มาจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เวลาที่ฝนตกเยอะๆนะครับ เขาก็ชะล้างจนเป็นร่องได้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานผมมาตอนช่วงที่ฝนตกนะครับ แล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ บริเวณนี้เมื่อวานนี้น้ำก็จะขังหมดเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีท่ออยู่นะครับเขาก็ไหลไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ซึมลงใต้ดินนะครับ ฝนตกลงมานะครับ ก็ทำให้ต้นไม้ สดชื่นขึ้นนะครับ เขียวชอุ่มขึ้นเชียวนะครับ ที่ตามมาก็จะเป็นหญ้านะครับ ที่จะเขียวตามมาด้วยนะครับ หญ้าพร้อมจะเขียวอยู่แล้วนะครับ เมื่อสักครู่เราเดินมาจากบริเวณตรงนู้นนะครับ ตรงนี้มีแท้งน้ำนะครับ ซึ่งก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ รถผมจอดอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็แทบจะไม่เห็นเช่นกันนะครับ หมอกค่อนข้างหนามากนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูพื้นที่ด้านหน้าครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณด้านหน้านะครับ ที่ได้มีการปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ก็หมอก บางหมดเลยนะครับ แทบมองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ผมปลูก ต้นผักชายาไว้นะครับ เพื่อเป็นรั้วนะครับ ซึ่งก็ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ บริเวณนี้ผมมาเมื่อวานก็น้ำขังหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ต่ำ พื้นที่ค่อนข้างต่ำของที่สวนนะครับ น้ำจะขังตลอดเวลาที่ฝนตกหนักๆครับ จากนั้นเขาก็จะค่อยๆไหลผ่านบริเวณนี้มานะครับ นะครับ แล้วก็ไหลออกไป ริมถนนด้านนอกนะครับ บางส่วนก็ซึมลงดินนะครับ ผมทำถนนไว้ค่อนข้างจะกลางสวนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสวนต้นไม้สองฝั่งนะครับ แล้วก็จะเป็นสวนด้านหลังครับ ก็ พื้นที่ด้านหน้าก็มีประมาณนี้นะครับ ผมพาไปดูมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มแก่นะครับ ก็เก็บไป รับประทานบ้างแล้วบางส่วนนะครับ ปีนี้ก็ไม่ค่อยติดไม่ค่อยเยอะมากครับ เนื่องจากช่วงแรกฝนแรงนะครับ นี่นะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อ่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แค่พามาชมความสวยงามของอ่าไอหมอกในช่วง วันที่หลังจากฝนตกหนักมาพอสมควรนะครับ สร้างความชุ่มฉ่ำให้พื้นที่ได้พอสมควรนะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ